สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเช็คระบบโซลาร์เซลล์กันนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งพัดลมเพื่อที่ระบายความร้อนตัว charger เนาะ ตอนนี้ไฟเข้าอยู่ที่ สิบสี่ โวลต์ นะครับ จากแผงโซลาร์เซลล์ สิบแปด โวลต์ของเรานะครับ แรงดันก็จะตกไปอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ โวลต์นะครับ เพราะว่าเราต่อโหลดอยู่ อันนี้ก็คือวัตต์มิเตอร์นะครับ เป็นตัววัดไฟนะครับ ว่าเราได้ กำลังไฟจากโซลาร์เซลล์กี่วัตต์นะครับ อันนี้ก็เป็นแบบแผนนะครับ ว่าระบบนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ อธิบายให้ง่ายๆนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ก็ยังเป็นก้อนเล็กอยู่ครับ เป็นแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบหก แอมป์ นะ โอเคครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตแค่นี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ